ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กันกับมีนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรากำลังตัดต่อนะคะ มา อันนี้เขาก็เป็นในซีรีส์จีนนะ มันมีภาคไทยด้วยนะคะ หนังชื่อว่าข้านี่แหละองค์หญิงสามนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะ มีภาคไทยกับ อันนี้เป็นหนังจีนเนาะ คือแบบชอบมากเลยยังสวยทุกคน มันมีฉากหนึ่งนะที่ชอบมากเลยนะคะ กับฉาก พ่อแม่กับลูกจะกลัวต่างกันอย่างไรนะคน อย่าลืมดูนะเป็นแบบเหมือนตีกันอ่ะ เหมือนตีกันอ่ะ พ่อแม่ก็ตีพ่อส่วนนางเอกก็ตีพระเอกอะไรประมาณเนี้ย การตัดต่อกลับมาอีกครั้ง EP เท่าไหร่ อันนี้ขอเริ่มเป็นตัดเบื้องหลังการตัดต่อเปลี่ยนเป็น EP 1เลยแล้วกันเนาะ เพราะเราไม่ได้ตัดต่อมาตั้งหลายเดือนแล้วทุกคน ตั้งแต่เดือนไหนนู่นน่ะที่ตัดต่อมาสอนสามวิปแล้วก็เพิ่งมาตัดต่ออีกทีก็เมื่อวานวันนี้บ้านเราเลยจำไม่ได้นะคะ เบื้องหลังการตัดต่อเป็นยังไง ก็รอรอรอไปอยู่อย่างเงี้ยทุกคน อือหือ ลา ยูยูเชเชบิวเชเดตาฮานาเชเชเนโนนะ รอรอรอไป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 นะทุกคน ตืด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 ขอเผยแอปเลยนะคะ ทุกคนใช้แอปอะไรตัดต่อบอกด้วยนะ เราใช้แอปนี้กันนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวนะ นี่นะคะแอปอันนี้นะคะ อันนี้ไม่เอา วงผิกได้แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว100 100ใช้แอป100นะคะ เฮ้ยมันคนละร้อยแล้ว แบตเหลือหกอ๋อเหลือ69แป๊บเดียวนะเราเพิ่งดูได้แค่แป๊บเดียว69แล้ว รอด้วยนะดูตั้งนานทุกคนโอ้ย นี่ไม่เนียนเลย มานะคะเดี๋ยวจะบอกแอปที่ใช้นะทุกคน แอปนี้เลยนะคะ นี่จิ๊บ นี่นะแอปนี้นะ คนถ้ากดใครไปถ้าไม่ทันนะคะ กด stop หยุดคลิปก่อนนะทุกคนอันนี้ก็คือแอปตัดต่อนะคะ นี่จิ๊บอะจิ๊บ อือฮึนี่นะโอเค ใครใช้แอปอะไรคอมเมนต์บอกได้นะคะถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็จดไว้นะคะ แล้วก็นี่เนาะ ไม่ใช่กดผิด อ้าย
I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริม
อุ้ย ชอบช็อตนี้อ่ะ
นั่งยิ้มมาจากไป
เหมือนจูบกันเลยแต่ไม่ใช่นะคะ
ดันไปคิ
ตัดต่อ EP เท่าไหร่ได้เลย
ดถึง
ตัดต่อ EP เท่าไหร่ทุกคน ขอบคุณผู้ติดตามสำหรับ63วันนะคะดีใจจริงๆอยากให้ถึง 1,000 นะมันจะมีช่องทางชุมชนมา ทุกคนคือใครมีวิธีปะ คือแบบมันอันนี้มันไม่ได้อะทุกคนเนี่ย คือมันไม่ได้นะคะ ได้โปรดจนดูเนี่ยอันนี้คือเราเอามาตัดต่อจริงๆเราไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้ตัดต่อแต่ว่าเราก็จะตัดต่อ ก็ได้นะคะ ถึงแม้จะไม่มีคนดูนะคะถึงแม้จะเราลงคลิปไปแล้ว แต่ว่าไม่มีใครดูแต่ก็ต้องไม่เป็นไรแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆให้ผู้ติดตามมาถึง63คนคือดีใจแล้วนะเนี่ย นี่มาก EP 5เนาะต่อไปก็ต้อง EP 6 Free Fire EP 6ไม่ใช่ Free Fire อะไรอะ จะเขียนเป็นเลข3หรือเลข3 เอลเวเลขไทยหรือว่าจะพิมพ์ก็ได้นะคะ อ้ายกดผิด ตัด ต่อ EP 6คนตื่นเต้น นี่นะ กำลังอัปโหลดอยู่นะคะทุกคน เรามาก็ต้องมาลบก่อนนะคะ <gasps> โอ้ย my god ขี้เกียจลบอ่ะไม่อยากลบเลยนะ นี่ไงที่ทุกคนบอกที่เราบอกนะคะที่เราบอกคู่ลูกแล้วก็ vs คู่พ่อแม่นะคะทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นพ่อแล้วก็นี่คือพระเอกกับนางเอกไม่โคตรชอบทั้งพ่อเลย เดี๋ยว จึ๊บลบไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆคือเป็นคนที่อันนี้มารู้เว้ยแล้วก็ต้องลบเว้ย เจ็บปะ อุ้ย ขอลบสักหน่อย ขอลบแล้วกันเกะกะ ไว้นี่คือรูปเปล่านะคะซื้อของในเซเว่น ไป ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวดูที่อัปโหลดคลิปเสร็จยัง หืมถามจริงแค่เนี้ย จะบ้าตายหลายวันไปแล้วทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว